Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทางรถไฟสายมรณะสายนี้สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร และกรรมกร ชาวเอเชียที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มาสร้าง เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่าปัจจุบันเส้นทางนี้ไปสุดปลายทางที่บ้านท่าเสา หรือสถานีน้ำตกระยะทางจากสถานีกาญจนบุรี ถึงสถานีน้ำตกเป็นระยะทางประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร หากนับหมอนหนุนรางรถไฟมีเท่าไหร่จำนวนผู้คน เชลยศึกที่ถูกเกณฑ์มาสร้างทางรถไฟสายนี้ก็ตายไปเท่านั้น นี่คือคำเล่าขานถึงเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ไทย พม่าระยะทางกว่า สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตรนี้คือ ความหฤโหดทารุณและยากลำบากของสิ่งที่เชลยศึกได้รับจนได้รับการขนานนามว่า เส้นทางรถไฟสายมรณะ ขอบคุณข้อมูลจาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด ดอท วอร์ดเพรส ดอท คอม สแลช ที่ต่อมานะครับ วัดถ้ำเสือวัดถ้ำเสือก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยพระครูสิทธิวิมล ภายในวัดมีพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่บนเนินเขาพร้อมพระอุโบสถ อัตถมุขทรงไทย ประดับลวดลายสวยงาม และเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทสูง หกสิบเก้า เมตรกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร โดยจากเนินเขาสามารถมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามของทะเลสาบและเขื่อนวชิราลงกรณ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงยกช่อฟ้าเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก การขึ้นเนินเขานอกจากมีบันไดแล้ว ยังมีรถรางไฟฟ้าบริการ วัดถ้ำเสือมีชื่อเสียงเลื่องลือในความสวยงามของพระรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อชิน ประธานพร องค์พระสูง เก้า วา เก้า นิ้วหน้าตักกว้าง ห้า วา สาม ศอก เก้า นิ้วสีทองอร่ามสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และพระเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาท เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมสีส้มสูง หกสิบเก้า เมตรกว้าง ยี่สิบเก้า เมตรสูงใหญ่ โดดเด่น อลังการมีทั้งหมด เก้า ชั้นตรงกลางมีบันไดเวียนสามารถเดินขึ้นไปถึงชั้นบนสุดแต่ละชั้นมีภาพเขียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ชั้นบนสุด เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียและหายเหนื่อยกับวิว จากช่องหน้าต่างของพระเจดีย์ซึ่งมีอยู่รอบทิศเห็นแม่น้ำแม่กลองภูเขาท้องทุ่งนาและวัดถ้ำเขาน้อย ซึ่งอยู่ติดกันที่ต่อมานะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแควสร้างขึ้นในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟของกองทัพญี่ปุ่น จากสถานีชุมทางหนองปลาดุก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ไปเมืองทันบูซายัตประเทศพม่า ซึ่งการสร้างทางรถไฟเส้นทางดังกล่าวบางแห่ง ต้องทำสะพานข้ามน้ำลึกและเชี่ยวกราก กองทัพญี่ปุ่นเลือกสร้างสะพานข้ามน้ำคำในไข่ที่บริเวณบ้านท่ามขาม สมัยนั้นเรียกว่าบ้านท่ามาข้าม ตำบลท่ามขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี เนื่องจากพื้นดินด้านล่างมีความหนาแน่นระยะแรกสร้างเป็นสะพานไม้ชั่วคราวก่อนห่างจากสะพานปัจจุบัน หนึ่งร้อย เมตร ใช้เวลาในการก่อสร้าง สาม เดือนต่อมาสร้างเป็นสะพานเหล็กถาวรโดยนำเหล็กจากมาลายูมาประกอบการวางราง โดยเชลยศึกชาวอังกฤษสะพานมีความยาวทั้งหมด สามร้อย เมตร แบ่งเป็น สิบเอ็ด ช่วงต่อหม้อคอนกรีตเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ต่อมาในเดือน พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ในระหว่าง ห้างสงครามสะพานข้ามแม่น้ำแควถูกทหารสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศ โดยการทิ้งระเบิดอย่างหนัก จนสะพานหักท่อนกลางงอ ซึ่งต่อมาญี่ปุ่น ยอมแพ้สงครามในวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด น้ำตกไทรโยคน้อย อำเภอไทรโยคตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ไทรโยคมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่าน้ำตกเขาพังมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนผ่านจำนวนมาก เพราะเดินทางสะดวก ตั้งอยู่ริมถนนหลักเส้นทองผาภูมิ สังขละเดินจากถนนเข้าไปเพียง หนึ่งร้อย เมตร เป็นน้ำตกที่สวยงาม บริเวณโดยรอบร่มรื่นเป็นน้ำตกชั้นเดียวขนาดไม่ใหญ่มากนักน้ำตกจากผาไหลกระโจนลงมาด้านล่างมีแอ่งสำหรับเล่นน้ำบริเวณด้านหน้า และถนนฝั่งตรงข้ามน้ำตกจะมีร้านค้าร้านอาหารของฝากหลายร้าน จึงเหมาะเป็นจุดพักรถไปในคราวเดียวกันในวันหยุดพักผ่อนบางทีจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก จนดูวุ่นวายแต่ก็สนุกสนานเหมาะสำหรับทริปที่ต้องการสัมผัสน้ำตกที่เดินทางใกล้ตัวเมืองมากที่สุดเพียง หกสิบ กิโลเมตร เหตุที่เรียกอีกชื่อว่าน้ำตกเขาพัง เพราะเกิดบนหน้าผาหิน ปูนที่พังทลายลงมาจนเกิดโขดหิน ปูนลดหลั่นกันอยู่ตรงบริเวณเชิงเขาต้นกำเนิดเป็นน้ำผุดจากภูเขาแล้ว ไหลมาตามลำธารเล็กๆไหลตกลงที่ผาหินปูนที่มีความสูงประมาณ สิบห้า เมตร ในฤดูฝนน้ำจะเยอะตกจากหน้าผาสวยงามในช่วงเดือนกรกฎาคม ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จประพาสต้นน้ำตกแห่งนี้ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นอกจากจะได้ชมน้ำตกอันสวยงามแล้ว ยังมีหัวรถจักรไอน้ำสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมาตั้งแสดงไว้เพื่อรำลึกถึงการสร้างทางรถไฟสายมรณะที่สร้างผ่านหน้าบริเวณน้ำตกเข้าสู่ประเทศพม่าด้วย